สวัสดีครับ ในอุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่น้องเป็ดด้วยกัน ครับ สวัสดีเช้าวันที่สิบแปด วันนี้วันที่สิบแปด เดือนสิงหาคมนะครับโอ้ กองนี่พี่น้อง สอง สี่ หกโอ้โหมันจะหน่วยหน่วยใหญ่ๆเลยครับผม เจ็ดเว้ย อันอันนี้ได้เจ็ด นะครับ ควานเบิ้ง นี่บ่ เจ็ด อ๋อ สุดสุดสุดสวัสดีครับสวัสดีคุณเป็ดเป็ด มา โอ้ อันนี้มีห้า ฟองใหญ่ขึ้นนะครับ หลังจากปล่อยลงเล่นน้ำเล่น กินหญ้ากินอะไร มีไหม ต้องควานหานะครับเด้อ เศร้าหาเบิ่งดีๆครับ วันนี้มีสาม สาม วันนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง เป็นไหนพวกเจ้าเป็นไหน จะขึ้นใครดีบ่ อันนี้มีสอง เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน มีใคร เลียราดตามเพื่อนปะเนาะ เนาะ ใครจะไหนมาค้นอยู่นี่โอ้เฟียเบิ้งนี่ แอบครับแอบที่แบบบ่มีได้นี่ เห็นปะ เสียงดีๆเลยนี่ แต่คนเก็บบ่เป็นคนใหม่นี่ก็สิผ่านนี่แหละนะครับ คิดว่าบ่มีใคร เนาะ นี่คือแบบแม่ใหม่ๆอ่ะอาย ยังสี่นะ เบิ่งนะครับ นี่เห็นบ่ มีหน่วยหนึ่ง เขาก็ต้องค้นเบิ่ง มีบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ครับ เศร้าเบิ่งดีๆนะครับเด้อผู้ใดเก็บไข่ใหม่ๆในมือใหม่นี่ นี่เห็นบ่ไม่ล่ะ สาม ต้องหาครับเขาเสี่ยงดีครับมึงเฮีย ตัวไก่กับมะเขือตามมึงเฮีย นะครับ อืม อืมหนึ่ง เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เจอขี่เพิ่นก็มี เขาเป็นยังล้างออกได้นะครับ อ้าว อืม อืม มาเก็บไข่ครับมาเก็บไข่ อือหือ มาเก็บไข่ มีไหมทางนี้มีไหม เออมือนี้เป็นระเบียบเว้ย ไม่ไข่ใส่ข้อเปียกนะครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่ง ไปต่อครับอีกหนึ่งข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยววันนี้จะเอายางรถมาเพิ่มนะครับ ได้ผูก อืม เห็นแล้วเป้าหมายเห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว เจ็ด ต้องดูให้สุดนะครับ อือฮึ หมดจริงๆได้เจ็ด เมื่อวานได้เก้าหายไปสอง เดี๋ยววันนี้ต้องปล่อยเล่นน้ำให้สบายๆนะครับ นี่ สำหรับวันนี้ครับ เต็มเหมือนเดิม อืมขอบคุณนะที่ให้ไข่มานี่ ไป เอา เบิ่งความบ่ฉลาดของมันครับ ลอง <laughs> ปากมันงัดครับมันเลยอันนั้นบ่ได้ เฮ้ เฮ้ ไปละ เดี๋ยวตอนสายๆมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนสายๆก็จะได้เพิ่มอีกฟองสองฟองสามฟองอะไรเงี้ยครับมันไข่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเช้านี้ <coughs> น่าจะได้สัก สามสิบกว่าๆเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะเอาไข่เข้าตู้กันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม